จะมาอยู่กับฉันก็หาตังค์มาด้วยละกันฉันกำลังจะสร้างบ้านอยู่10 ล้านตอนเนี้ยคนละครึ่ง
คนละ5เหรอ
เออเอามาเลย
โอ้จริง <laughs>
เอามาเลย5 ล้าน
ทุกคนอะให้อีก10 วิ กดสั่งตอนนี้เลยครับ @PARY999 ครับตอนนี้เลย
อืม <laughs> จบ ไปทำงานเถอะไป
แป๊บหนึ่งครับ ดีมากเลยสรุปคืนดีไหม
ประชุมอะไรอะขยันประชุมกันจัง เป็นครูอะเนาะ
ประชุม นักศึกษาเจ๊รู้ไหมทำไมประชุมนักศึกษา
ทำไม
มาสาย2 ครั้ง
นักศึกษามาสายหรือครู
ครูฟอร์ดนี่แหละนักศึกษา
สมน้ำหน้า
ก็มัวแต่ฝันถึงเจ๊ไง
เออเอาเลยค่ะ
<laughs> มัวแต่ฝันถึงเจ๊ไงเลยแบบ มาสาย
ไม่มีใครทักมาเลยอ่ะโอ้สงสัยไม่มีใค
อู้โกหกแล้ว
รอยากให้ดิฉันดีกับฟอร์ด
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
อืม
อะไร
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดทำไมนี่โต๊ะแคบ
เอ้ยขอโทษครูหยี
โอ้มากำกระดาษทิชชู่หมดโต๊ะแค่เลย
<laughs> ขืนไง
กระดาษทิชชู่แค่หมดโต๊ะเลยบอส
อืม
เอออะไรขนาดนั้น
หยุมหัวกันแล้วมั้งกูว่า
เป็นครูวีนอะ
หยุมหัวกันเลย
แกวีนอะ
อะไรพี่แบรี่เหรอเอาไลฟ์สดเหรอ
ใช่ เนี่ยกำกระดาษทิชชู่อะเวลาคุยกับเจ๊อะมันแบบ
ไหน
มันเขินอะ
มันเขินกระดาษทิชชู่หนูหมดโต๊ะแล้วค่ะ
หยุมหัวเลยค่ะครูหยีหยุมหัวนางเลย
จะโบไปประชุมแล้ว <laughs>
อะไร
เขาเซล
20 บ้าน20 บ้านแน่จริงสั่งมาเลยบอกว่าขอ20 กล่องอ่ะแน่จริงพิมพ์มาเลย
เจ๊เชื่อไหม เจ๊เชื่อไหมว่าครูวิทูลอ่ะยังถามเลย
ทำไมอ่ะวิทูลไหนอ่ะ
ครูวิทูลที่แกแบบฟอร์ดรู้สึกว่าแกไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะไรอย่างงี้นะแล้วทีเนี้ยแกมาถามว่าเอายังไงดิจันทบุรี <laughs> เจ๊เอาแกยังอยู่นะนี่เดี๋ยวฟอร์ดพาไปดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนอย่าเพิ่ง
แน่จริงทักมาเลยสิบอกว่าเอา20 กล่อง ทักมาเลย
อุ้ย ครูซากวันนี้
นี่ไง เอามาให้แต่เมื่อคืนละ
ครูวิทูลครับ พี่แพรรี่อยากเห็น
อะไร
<laughs> พี่แพรรี่อยากเห็นครูวิทูล นี่
อะไร
ครับครูวิทูล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
อะไรเอ้ามีหัวอะไรเนี่ย
แฟนก่อนครู
อะไรนะคะ
อ๋อนี่
แฟนใช่
อ๋อสบายดีนะครับ เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
อาจารย์ อะไรนะคะ
เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มันไกลค่ะอาจารย์หนูขับรถไปไม่ไหวหรอก
เอ๊ะทำไมมีอะไรบนหัวฟอร์ดวะ
เนี่ย แว่นครับแว่นครับเป็นฟิลเตอร์
นี่ อีหนอ
ใช่ เนี่ยครูวิทูลยังติดตามเลยพี่แพรรี่
อ๋ออาจารย์ติดตาม
เออ
อาจารย์เนี่ยเก่งเบียนอะไรเบียนเก้าไม่คุยกับอาจารย์สายไอ้ปริญญาเก้าอยู่ผมเนี่ย
นี่ครับ
เจ๊สุดยอด
อาจารย์ศักดิ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
เคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหมครับคุณศักดิ์
ครับ ครับ
เคลียร์ไหมครับ
ผมได้แต่ไวยากรณ์ครับ
คุยเมื่อกี้เองไม่ถึงเรียนแก้วประโยคสุดยอด
นี่ครับอันนี้ครูเพชรครับนี่
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
อยู่แล้ว
หล่อมาก
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สุดยอดอยู่แล้วเรียนแก้วประโยค
อยู่กันเยอะนะคะอาจารย์อยู่กันเยอะจัง
เนี่ยครูเขาเชียร์กันหมดเลยนะ
FC ครับ FC ครับ
ครูเขาเชียร์กันหมดเลย
มาบุรีรัมย์ มาวิ่งครับมาวิ่ง
ขอให้เขาวิ่ง
อาจารย์มาวิ่งมาราธอนเลย25
ไม่ดูถามบีบให้
เอา
มาไหมเจ๊25
แค่เดินก็เหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์
ว้าว
หนูเคยไปวิ่งรอบสนามนั้นแล้วหนูวิ่งได้รอบครึ่งเอง
อันนี้เขาวิ่งรอบใหญ่เลย เจ๊เดี๋ยวฝากไปประชุมละ
เดี๋ยว รอมีแฟนเดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนเดี๋ยวจะไปค่ะ
เฮ้ยคุยหยีเบะปากทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนจะไปค่ะอาจารย์
เจ๊เดี๋ยวฝากไปประชุมก่อนนะ
แค่นี้แหละค่ะจบ
ที่รักเดี๋ยวเขาไปประชุมก่อนนะ
ดีๆ
ดี
แค่นี้แหละ ลงไปเลย
อย่าลืมกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับทุกคนไปแล้วครับ